สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา test หม้อ 4 แอมป์นะครับ พร้อม แบตนะครับ ลูกค้าสั่งพร้อมแบตไปด้วย และตัวนี้ test ความจุแล้วได้ 26 แอมป์นะครับ แต่แนะนำไป 50 แอมป์ แต่จริงๆแล้วแบต แอมป์ขนาดนี้ก็ใช้ได้ครับ แต่มันจะได้ไม่นาน ถ้ากำลังดีก็คือ 50 แอมป์นะครับกำลังดี ถ้าเป็นแบตน้ำก็ใช้ประมาณ 50 แอมป์ จะดี ถ้าแบตลิเธียมนี่ก็มันใช้ได้ครับ เพราะว่า ลิเธียมมันปล่อยกระแสได้สูง แต่มันจะได้ไม่นาน เดี๋ยววัดไฟให้ดูนะ ตอนนี้ไฟ 13.8 นะครับ ถ้าใครจะสั่งก็สั่งได้นะ แบตลิเธียม แล้วก็จะมีที่ชาร์จด้วยครับ ถ้าเอาที่ชาร์จก็จะบวกเพิ่มตามรายการ ถ้าไม่เอาก็จะประหยัดได้นิดนึง เดี๋ยวขอถอยออกก่อน ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ 4 แอมป์ ก็จะดูรกๆหน่อยนะ มีปรับไฟต่ำไฟสูงนะครับ ด้านหน้าไฟสูงก็ขึ้นนะครับ ไฟต่ำก็ลง ส่วนตัวนี้เป็นตัวปรับกระตุก เอ้ยไม่ใช่ ตัวปรับความถี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนหน้ากล่องไว้ให้ ตัวนี้ตัวล่างเป็นกระตุก ก็มีปรับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะมาเทสให้ดู เทสคู่กับแบตเลยครับ แบตตัวที่สั่งเลย บอกว่าใช้ได้แต่มันยังไม่ดีเท่าไหร่นะ ถ้าจะให้ดีๆก็สัก 50 แอมป์ขึ้น สวิตช์ก็เป็นแบบนี้นะครับ ไม่ร้อนนะครับ ผมตัดให้ยาวอยู่นะ เมตรกว่าเกือบ 2 เมตร เทส 500 วัตต์ครับ ไฟต่ำปิดทุกอย่าง 4 แอมป์ สะพายได้ ลงเรือได้ แต่มันจะหนักหน่อยถ้าสะพาย เพราะว่ามันต้องใช้แบตใหญ่ แต่ถ้าแบตเล็กๆเราใช้ไม่นานสักชั่วโมงนี่ก็ใช้ได้ครับตัวนี้ ไปครับ 500 วัตต์ ไฟต่ำ ตั้งนะ ไฟต่ำนะ แบต 13.5 ทำงานเหลือ 12.9 ไฟสูงครับ ก็เปิดความถี่ ไฟต่ำความถี่ เปิดกระตุก กระตุกใช้งานมันจะได้เปิดประมาณนี้ครับ แต่ก็ต้องปรับหาเอานะ ตามหน้างาน แต่ละที่ไม่เหมือนกัน ไป 1,000 วัตต์ ไฟสูง 1,500 วัตต์ ไม่ติด ก็ไฟสูง ไฟแบตนะครับ อันนี้อัดแรงสุด แบตไม่พังนะครับ แบตใช้ได้ ถ้าใครจะสั่งทำก็ควรใช้ BMS อย่างต่ำ100ขึ้นนะครับ เผื่อไว้จะดี BMS จะได้ไม่ทำงานหนักนะครับ นี่ แล้วก็การเดิน แผ่นนิกเกิลก็ต้องใช้หนาๆหน่อยนะ อันนี้ผมเอาทองแดงเสริมไปด้วย เชื่อมเสริมไปด้วย ถ้าไม่เชื่อมมันจะร้อนครับ ร้อนละลาย แบตอาจช็อตได้ อย่างว่าครับนี่ถ้าใช้กับหม้อน็อกมัน ราคาค่อนข้างสูง เพราะว่ามันทำยาก เราต้องทำให้มันดีครับ ทำให้มันไม่ร้อน การเชื่อมเซลล์แบตก็ต้องเชื่อมหนาๆ มันก็ต้องใช้ อะไหล่ค่อนข้าง เยอะ แล้วก็ อะไหล่ค่อนข้างสเปคสูง แล้วก็ต้องห่อหนาหน่อยเพราะว่ามันอยู่กับความชื้น ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วย ใครสนใจก็ทักมาสั่งได้ครับ รอประมาณ 10 วันในการประกอบแบต เพราะว่าผมต้องสั่งของเข้ามาทำ ตัวนี้เป็นอยู่ในสเปคของ 30 แอมป์นะครับ เพราะว่า test แบต test ความจุออกมาแล้วได้ 26 แต่มันแบตยังไม่หมดครับ BNF ตัดก่อน มันก็จะได้ประมาณนี้แหละ 26 27 อันนี้ของผมได้ 27 ลูกนี้ได้ 27.3 ที่เขียนไว้อยู่เนี่ย แต่ว่าเอาตัวนี้ทับไปแล้ว ไว้นี่ก็เอาไว้ test หม้อนะครับ แต่ว่ามันลูกเล็กดีมันเคลื่อนย้ายสะดวก อันนี้ก็ไม่ใหญ่ นี่ก็ประมาณนี้เทียบกับฝ่ามือ ก็ จับ2มือได้ครับ มันน่าจะเท่าๆกันกับเนี่ยตัว 20 แอมป์นะครับ แบบตะกั่ว แต่มันจะหนากว่า แล้วก็ต่ำกว่านิดนึง คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครสนใจแบตก็สั่งมาได้ สนใจหม้อก็สั่งมาได้ครับ วันนี้ก็ มีส่งนิดหน่อยตามนี้ แล้วก็จะมี เพิ่มเติมมา 5 แอมป์ครับ ส่งวันนี้ อันนี้ยังไม่ครบ จะเหลือ 1 แอมป์อยู่อีก 3 เครื่อง เดี๋ยวก็รอติดตาม หน้าเพจแล้วกันครับ ส่งจริงครับ ไม่ต้องกลัวโดนโกง ได้ทุกคน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ